เตรียม เวียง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 ไฟยังไง เออ สิยุบ สิยุบลงครับ เรียบร้อย อ่าคลอดแล้วเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ
สวยงามมากไหม
สวยงาม กระยุ่ม
อ่า
หนองแฝกอินดี้ มาแล้วจ้า
สำหรับวันนี้วันที่สอง สำหรับวันที่สองครับเตรียมงานวันที่สามมื้ออื่นครับ จุดประมาณสามโมงถึงสี่โมงเช้า เตรียมก่อนครับนี่อัดมือขึ้น สร้างกำลัง ตะปูตอกเทียด ขนาดเมตรยี่สิบ ท่อเหล็กสองนิ้วครึ่งบ่ครับสองนิ้วบ่อยาก สองนิ้วครึ่ง กงเป็นไม้ไผ่ถักนะครับไม้ไผ่น้อย ไม้ไผ่น้อยถัก สี่เซน ถักด้วยลวด ต้องเร่งให้ได้ศูนย์ครับ หายขึ้น บดตลับเม็ดกอหลวด ไง <laughs> มันบ่ได้ย่าง <laughs> มันต้องได้ย่างยังไง
เห็นสังกะสีรอง
ตั้งมือแล้วบ่
สั่งไว้แล้วสั่งไว้ตรงนี้ ลูกน้องก็ไป
น้องบ่ทันเลิกเรียนเด้ กำลังแต่งกง เสร็จแล้วหนึ่งบั้ง ขนาดนี้ครับ สวยงามมาก บังหนึ่งกำลัง ทำมังหันพอดีอยู่ เมตรยี่สิบสาม
เก้าหนึ่งสองสามสี่เอาอีกเส้นหนึ่ง อ๋อ เจ้าของไม่ดี โอ้อีกสองเส้น เดี๋ยว พอพอพอ
เอียงไหม เออเออพี่นี่ละ
เครื่องเครื่องเส้น ก็สาม กูวันสิบเก้าเออพ่อพ่อพอดีพอดี
บังที่สอง บังที่สามบ่ทันเอาเข้าบอก <laughs>
ไว้หน้าเพราะว่าเขาเสียวบังไฟปีหน้าเขา
ตอนนี้กำลังแทงหูครับ
เราเที่ยวอยู่แล้วนะ
กำลังแทงหูครับพี่น้อง แทงหูไว้แต่งไว้
เมื่อทำการแสดง
พรุ่งนี้เวลาสามโมงเช้าเนาะ
สามโมงเช้า
สามโมงเช้า ตอนนั้นเขาเอาเมียนห้าสิบไปเนาะ
ห้าสิบ
เอาเมียนห้าสิบไป บังหนึ่ง นะครับเพิ่นติดใจเพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นอยากเห็นหลายๆบังเนี่ยว่าซั่น ก็เลยเอาเมียดเศร้าซะสามบังว่าซั่น แต่ว่าก็อัดอัดอีกบังหนึ่งครับเพราะว่ามีตอนนี้มีสองบัง อัดอีกบังหนึ่งอยู่มื้ออื่นนี่สิเข้ากงจอหู้ครับ มื้ออื่นมัดลมบ่
มันมันล่ม มาแล้วลงไป
แบบกลางลงเมตรยี่สิบ ท่อสองนิ้วครึ่ง นะครับ หลังจาก แท่งหู้ขวนหู้แล้วเรียบร้อย เขาก็มาใส่กาบกล้วย เพื่อว่า กันลมครับ เพราะว่าเขาสิมัดลมใส่ข้างหลัง ลมลมสิง่อยใส่ข้างหลังครับ มัดด้วยลวด ลมลมยังบ่ทันได้โชว์อยู่ <laughs> ลมนึกเป็นหน้าตาในที่เดียวนี่ติ <laughs>
ไปหาอยู่ในห้องนั่นล่ะ แต่ว่า
มีอยู่ตัวหาซะก่อน
เออเอาไว้แล้วล่ะเอาไว้แต่ว่าไว้
โอเคบังที่สอง เครื่องที่สามครับ
จังหวะนี้หลายเส้นอยู่
กำลังมัดลมครับ
เนี่ย ทางแยกไล่สุด
พ่อพ่อบ่สามใน
ยักลม
ปลูกบังรถปลูกบ่พ่อก็เก็บเอาอยู่น้ำมือใส่รถ
เลียนอยู่บ่เลียนเบิ่งอยู่บ่
บ่แลนบ่ฮู้รถเอารถ
ประมาณยี่สิบยี่สิบหู
ใส่หัว
บ่ได้เฮ็ดโดดเนาะ
กำลังไล่สายลม
แม่นอีหลี
<coughs> เสือกมันจะสิเสือกเบอร์ใหญ่เติบครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เสือกเบอร์ใหญ่เติบ
ดีต่อเลย
เสือกเลียนเบา
มันอยู่หม่องใดช่องเพิ่นน่ะ
มันบ่เข้าที่นี่ก็ได้
เอาดีกินพูดพูดพูดนี้กูไปดิ
โหดถึงซื่อๆนะ กำลังพับลมครับ
ไม่ไม่ก็มีอยู่แต่ว่าหันบ่เอามาถือ
เออบ่ได้เอามาถือนะ
ไม่เอาไว้แต่ตั้ง
กระดาษจำกัดห้องเอาจำกัด
กระดาษน้อยพอ ผมสินำไปเบิ่งให้เจ้า
เนี่ยจะสมกับบัง <laughs> โอ้มันมัดจอดดี ก็จะประมาณนั้นนะครับ กระดาษห่อ
หกโมงกว่าจนสิทุ่ม ยังว่าละม่วนเกิน ยืน
ไปเบิ่งการมัดกันเลยบัด
มัดขาซอย
ไม่ได้ฉีกว่า
บ่แล้วลม
บีบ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 เออ จะประมาณนี้ครับ
ก็ก็อยากช่วย
ตัวกลาง ตัวกลางเขาจะถือแบ่งปีกออก
หาปลาหาหยังตัวเรา ไปเลย ไป
ถามหาหยังบ่ฮู้จัก
ร้านก็บ่เห็นแก๊กอัน
ก็จะประมาณนี้ครับ มัดให้ทียิบเลย ส่วนสองส่วนก็มามัดใช้กันครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ เหลือแต่ ลวดถักเข้ามา หาหูจองบังครับ
โอเค ออกที่ผู้ออกนะ
แต่งสวยงาม แต่งให้สวยงาม มือยัดหูแล้วก็เอานุนใส่นะครับ นุนสมมือ
ว่ากับมัน มันมันดูมันดูมันสีสุก
อันนี้แค่ขาหยุดกันเลยพูดว่า
แต่ว่าเกี่ยวกันเด้บอกให้เขาจับอยู่ว่าสิ่ง จับที่เราก็สิจูดให้ สิจูดอยู่งานสิงหาคนรถหลายๆ คนเงินไหลจะไต เขาเจ้าก็อยู่เทิงอยู่ข้างศาลานั่นล่ะเพิ่นเทิงอ้วนผมเขาหั่นมันสิอยู่ได้บ่ทั้งเทิง
ยังไม่ใส่เสียงเข้าไปมันไม่ใช่
ข้างนี้หันเตรียมหาเอาลวด
ทีมงานกำลัง เอาขึ้นรถครับ
ทางก็ได้เพิ่ง
อืมมา
เวลาทำแล้วก็ได้แต่ว่าเอาเชือกมัด
มาแล้วได้แล้ว
รับหมอนหมอน เอาหมอนมาห้องก็
<laughs> ทำไปได้เห็นว่าอะไร
ว่ามีอันแนวห้องอยู่
แม่นบ่ล่ะ ต้องต้อง
ครับ กำลังแต่งของ ไปครับเตรียมพร้อมออกเดินทาง เอาไปน้ำอยู่บ่เก้าอี้
เอาเมื่อคืนนี้แล้วเขาบอกที่ได้
ว่าจะเอามาเหรอ
บ่
เป็นนั่นเด็ก
เกี่ยวครับมาเด้อ
เดี๋ยวขึ้นไป
ผู้นึงที่ไล่สดอยู่
เออพวกนึง
การเดินทาง
การเดินทาง
การเดินทางครับ เอาทีมงานครับ ไปร่วมกลางสุบังเด้อ นะครับ ออกเดินทางบ่บอกด้วยแค่ไม่เดียว
อุ้ย
ออกเดินทางครับ
นกปากห้างมาหลายคน
เออมันห้องกามาบ้านไปไง
โอ้ยกำลังมาเลยโอ้
บ้านมันมา
โอ้โอ้ยมากินหัวหอยหมดแล้วเด้อ
มันสูงกว่าทางเลี่ยงดอกดอกหนึ่งนะเกี่ยวเอ้ย
ไปได้ที่ละล่ะ ไป
เดินทางไปพี่น้องไป รับชมกันครับ ทีมงาน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มองทานจุดแล้ว ลำเบาลง